เหตุฆาตกรรมและโทรมหญิงที่แหลมสมิหลาในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เป็นเหตุฆาตกรรมและโทรมหญิงเกิดขึ้นเมื่อวันที่ สาม สิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เมื่อสมนึกเพ็งสถานกำลังนั่งคุยกับสิริพรสุวรรณรัศมีที่ชายหาดหน้าศาลากลางจังหวัดสงขลาได้มีชายจำนวนสามคนใช้อาวุธจี้ชิงทรัพย์แต่สมนึกขัดขืนจึงถูกชายทั้งสามร่วมกันใช้มีดและไม้ทำร้ายร่างกายจากนั้นชายสองคนได้ร่วมกันข่มขืนกระทำชำเราสิริพรในลักษณะโทรมหญิงแล้วหลบหนีไปสมนึกได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตที่โรงพยาบาลในเวลาต่อมาต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกุมผู้ก่อเหตุทั้งสามคือนิพนธ์เรืองสงสุทนเจริญสุขและพิชาญคำแหงโดยพิชาญเคยก่อเหตุข่มขืนผู้หญิงมาไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนภายหลังจากการสอบสวนเสร็จสิ้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เสนอสำนวนการสอบสวนต่อคณะปฏิวัติต่อมาในวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า จอมพลถนอมกิติขจรหัวหน้าคณะปฏิวัติจึงใช้อำนาจของหัวหน้าคณะปฏิวัติมีคำสั่งให้ประหารชีวิตพิชาญกับสุทนส่วนนิพนธ์มีคำสั่งให้จำคุก ยี่สิบ ปีเนื่องจากยังเป็นผู้เยาว์ในวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยสิบห้า พิชาญกับสุทนถูกประหารชีวิตที่ชายหาดหน้าศาลากลางจังหวัดสงขลาเป็นเหตุการณ์ที่รู้จักว่าการยิงเป้าที่แหลมสมิหลาวันที่ สาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ด นาฬิการะหว่างที่สมนึกเพ็งสถานอายุ ยี่สิบหก ปีและสิริพรสุวรรณรัศมีอายุ ยี่สิบห้า ปีอาจารย์วิทยาลัยเทคนิคภาคใต้กำลังพูดคุยกันอยู่ใต้ต้นสนที่ชายหาดหน้าศาลากลางจังหวัดสงขลาระหว่างนั้นพิชาญกำแหงสุทนเจริญสุขและนิพนธ์เรืองสงจอดรถจักรยานยนต์แล้วถือมีดไม้คมแฝกและปืนเดินเข้ามาหาทั้งสองจากนั้นพิชาญใช้ปืนจี้สิริพรจากด้านหลังทำให้สมนึกไม่พอใจและทำท่าจะสู้พิชาญจึงใช้พานท้ายปืนลูกซองตีสมนึกแล้วไปคุมเชิงสิริพรแต่พิชาญเห็นว่านิพนธ์กับสุทนจะสู้สมนึกไม่ได้จึงเข้าไปช่วยทำร้ายสมนึกระหว่างนั้นสิริพรวิ่งหนีไปสุทนจึงวิ่งตามเธอแล้วล็อกคอแล้วฉุดเธอไปริมทะเลหลังจากนั้นได้ทำร้ายร่างกายแล้วข่มขืนเธอพิชาญกับนิพนธ์จึงออกจากร่างของสมนึกที่หมดสติอยู่แล้วไปหาสุทนหลังจากสุทนข่มขืนสิริพรเสร็จพิชาญจึงข่มขืนเธอต่อระหว่างที่พิชาญข่มขืนเธอเขาลังเลว่าเธอจะเป็นญาติของเขาจึงถามชื่อเธอเธอตอบว่าชื่อแก้วพิชาญไม่เชื่อจึงขู่เธอให้บอกชื่อจริงไม่งั้นจะฆ่าเธอเธอจึงบอกชื่อจริงว่าชื่อสิริพรเมื่อพิชาญรู้ว่าเธอเป็นญาติของเขา เขาจึงขู่ให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับและสั่งให้โกหกพ่อของเธอว่าเขาถูกชายสามคนข่มขืนและสร้างเรื่องว่าพิชาญสุทนและนิพนธ์ได้เข้ามาขัดขวางชายทั้งสามแล้วช่วยเหลือนำตัวส่งบ้านหลังจากนั้นทั้งสามนำสิริพรส่งไปที่บ้านแล้วไปขึ้นรถสามล้อที่ปั๊มคลาเทคหน้าโรงเรียนอนุบาลสงขลาเพื่อกลับไปยังชายหาดหน้าศาลากลางจังหวัดสงขลาเมื่อไปถึงพิชาญกับสุทนประคองสมนึกที่หมดสติขึ้นรถสามล้อไปที่บ้านของสิริพรเพื่อแจ้งให้บิดาของสิริพรนำสมนึกส่งโรงพยาบาลบิดาของสิริพรจึงนำตัวสมนึกส่งโรงพยาบาลสงขลาแต่เขาเสียชีวิตในเวลาต่อมาส่วนทั้งสามได้หลบหนีไปยังอำเภอหาดใหญ่หลังจากเกิดเหตุเจ้าหน้าที่ตำรวจได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุและสอบสวนสิริพรจากการสอบสวนพบว่าผู้ก่อเหตุคือพิชาญสุทนและนิพนธ์เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงแบ่งกำลังออกเป็นสองสายเพื่อจับกุมคนร้ายโดยสายแรกไปล้อมบ้านของนายสุรินทร์คำแหงที่ถนนจะนะส่วนสายที่สองไปล้อมบ้านของเจียนเจริญสุขในหมู่บ้านพัฒนาหลังศาลจังหวัดสงขลาแต่ล้มเหลวเนื่องจากทั้งสามหลบหนีไปก่อนในวันที่หกสิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า พันตำรวจเอกพยูนสุขนันท์กับพันตำรวจตรีโคสิทธิ์ศักดานรงค์เจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสงขลาสืบทราบว่าทั้งสามนั่งรถเร็วออกจากอำเภอหาดใหญ่ไปยังนครหลวงกรุงเทพธนบุรีจึงวิทยุทางไกลให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดเพชรบุรีสกัดจับเมื่อขบวนรถเร็วชุมทางหาดใหญ่กรุงเทพจอดที่สถานีรถไฟเพชรบุรีเจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดเพชรบุรีจึงขึ้นไปตรวจสอบตู้โดยสารหมายเลขหกเจ้าหน้าที่ตำรวจสอบถามผู้หญิงที่นั่งอยู่เก้าอี้หมายเลขสิบสามซึ่งตำรวจทราบว่าเธอรู้จักทั้งสามเป็นอย่างดีเธอบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจว่าทั้งสามนอนหลับอยู่ที่นั่งบริเวณใกล้เคียงกันเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงจับกุมทั้งสามขณะกำลังนอนหลับบนขบวนรถในการสอบสวนเบื้องต้นทั้งสามปฏิเสธว่าไม่ได้ข่มขืนสิริพรและฆ่าสมนึกทั้งสามอ้างว่าได้ยินเสียงของสิริพรร้องขอความช่วยเหลือพิชาญจึงวิ่งไปดูและเห็นสิริพรเสื้อผ้าหลุดลุ่ยทั้งสามจึงพาเธอไปส่งบ้านหลังจากนั้นทั้งสามกลับมาช่วยสมนึกพาไปส่งโรงพยาบาลสงขลาเมื่อเจ้าหน้าที่ตำรวจถามว่าเดินทางเข้านครหลวงกรุงเทพธนบุรีด้วยสาเหตุอะไรทั้งสามตอบว่าไปเที่ยวต่อมาในวันที่แปดสิงหาคมเจ้าหน้าที่ตำรวจจังหวัดเพชรบุรีนำตัวทั้งสามขึ้นขบวนรถด่วนธนบุรีชุมทางหาดใหญ่เพื่อกลับไปสอบสวนที่จังหวัดสงขลาเมื่อขบวนรถด่วนถึงสถานีรถไฟชุมทางหาดใหญ่ในเวลา สิบนาฬิกายี่สิบแปดนาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจนำทั้งสามลงจากขบวนรถไฟเพื่อไปสอบสวนที่สถานีตำรวจภูธรอำเภอหาดใหญ่โดยมีประชาชนกว่าพันคนล้อมรอบสถานีรถไฟ เพื่อดูหน้าทั้งสามและประชาชนบางส่วนกรูกันเข้าไปล้อมดูหน้าทำให้เจ้าหน้าที่ต้องกั้นฝูงคนเอาไว้หลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวทั้งสามมายังสถานีตำรวจภูธรอำเภอหาดใหญ่ เก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า พันตำรวจเอกอัมพรจิตปฏิมาพันตำรวจเอกพยูนสุขนันท์พันตำรวจตรีโคสิทธิ์ศักดานรงค์และร้อยตำรวจโทอัมพรไพลีได้สอบปากคำทั้งสามอย่างเคร่งเครียดนิพนธ์ให้การว่าวันที่สามสิงหาคมเวลา ยี่สิบนาฬิกาพิชาญมาพบเขาและสุทนแล้วชักชวนให้ทำร้ายหนุ่มสาวที่พลอดรักกันที่ชายหาดแล้วฉุดหญิงสาวมาข่มขืนเมื่อเขาและสุทนเห็นด้วยกับพิชาญทั้งสามจึงไปนอนรอคอยล่าเหยื่อที่ใต้ต้นสนบริเวณบ่อนชนวัวหน้าศาลากลางจังหวัดสงขลาระหว่างที่นอนรออยู่ที่ใต้ต้นสนพิชาญได้อธิบายแผนการก่อเหตุซึ่งเคยทำมาแล้วเพื่อให้เกิดความกล้าแม้ว่านิพนธ์ยังไม่เคยทำก็ตามต่อมาในเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาทั้งสามไปที่ชายหาดและพบสิริพรกับสมนึกกำลังพลอดรักกันพิชาญจึงใช้ปืนจี้สิริพรส่วนสุทนกระโดดเข้าไปต่อยสมนึกจากนั้นพิชาญปราดเข้ามาช่วยสุทนทำร้ายสมนึกแล้วตีที่ใบหน้าของสมนึกด้วยพานท้ายปืนจนสลบระหว่างที่ทำร้ายสมนึกสิริพรวิ่งหนีไปสุทนจึงวิ่งไล่ตามเธอแล้วฉุดเธอมาข่มขืนที่ชายหาดระหว่างนั้นสิริพรได้ขัดขืนจึงถูกชกที่ท้องและหน้าจากนั้นพิชาญได้ข่มขืนต่อแล้วชกหน้ากับทุบหน้าขาระหว่างที่พิชาญข่มขืนเขาจำหน้าของสิริพรได้ว่าเป็นญาติของเขาเขาจึงร้องออกมาว่าตายแล้วคนที่ขืนใจเป็นญาติของอัวเองทั้งสามจึงเปลี่ยนแผนเป็นนำสิริพรไปส่งบ้านเมื่อถึงบ้านทั้งสามจึงกลับไปเอาสมนึกที่หมดสติไปส่งโรงพยาบาลแล้วหลบหนีออกจากอำเภอเมืองสงขลาไปพักที่โรงแรมในอำเภอหาดใหญ่ต่อมาในช่วงเช้าของวันที่สี่สิงหาคมทั้งสามขึ้นรถไฟเพื่อหลบหนีเข้านครหลวงกรุงเทพธนบุรีแต่ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสกัดจับได้ก่อนพิชาญให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ฆ่าสมนึกและไม่รู้เห็นกับการข่มขืนสิริพรส่วนสุทนให้การรับสารภาพว่าได้ข่มขืนสิริพรและร่วมกับพิชาญและนิพนธ์ทำร้ายสมนึก เก้า สิงหาคมเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาพันตำรวจเอกณรงค์อัลภาสรองผู้บังคับการตำรวจภูธรเขตเก้าได้เบิกตัวพิชาญมาสอบปากคำอีกครั้งซึ่งพิชาญยังให้การปฏิเสธณรงค์จึงใช้ชั้นเชิงในการสอบสวนโดยขอร้องว่าหากพิชาญฆ่าสมนึกและข่มขืนสิริพรก็ควรบอกความจริงเพื่อโทษที่ได้รับจะน้อยลงพิชาญจึงถามว่าผมจะถูกประหารชีวิตหรือเปล่าณรงค์จึงอธิบายว่าเป็นเรื่องของกรมตำรวจเพราะตามหลักปฏิบัติงานตนมีหน้าที่สอบสวนแล้วเสนอเรื่องไปกรมตำรวจเพื่อพิจารณาเสนอต่อคณะปฏิวัติพิชาญอ้ำอึ้งไปพักหนึ่งแล้วถามณรงค์ว่า นิพนธ์กับสุทนสารภาพหรือยังณรงค์ตอบว่าทั้งสองสารภาพแล้วพิชาญจึงยอมรับสารภาพพิชาญให้การว่าในคืนเกิดเหตุเขาพร้อมด้วยสุทนและนิพนธ์ไปนอนอยู่บ่อนพนันวัวหน้าศาลากลางจังหวัดแล้ววางแผนฉุดหญิงสาวที่พลอดรักกับชายหนุ่มไปข่มขืนหลังจากนั้นทั้งสามเดินไปที่ชายหาดพบสมนึกกำลังพลอดรักกับสิริพรเขาจึงเอาปืนไปจี้สิริพรเพื่อไม่ให้ขัดขืนเมื่อสมนึกทำท่าจะสู้เขาจึงใช้พานท้ายปืนตีที่หน้าทำให้สมนึกล้มลงแล้วด่าว่าไอ้สัตว์จากนั้นสุทนกับนิพนธ์เข้าไปช่วยเขาทำร้ายสมนึกระหว่างนั้นสิริพรได้วิ่งหนีไปเขาจึงกระชากแขนเธอเอาไว้ระหว่างนั้นสุทนกับนิพนธ์กำลังจะพลาดท่าให้สมนึกพิชาญจึงเข้าไปช่วยทำร้ายสมนึกแล้วให้สุทนคุมสิริพรสมนึกยกมือไหว้ร้องขอชีวิตแล้วเป็นลมล้มไปเมื่อสมนึกหมดสติแล้วสุทนจึงฉุดสิริพรข่มขืนเมื่อสุทนข่มขืนเสร็จแล้วเขาจึงข่มขืนต่อ เก้า สิงหาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเจ้าหน้าที่ตำรวจได้นำตัวสิริพรกับเฮียงบิดาของเธอไปชี้ตัวทั้งสามซึ่งสิริพรสามารถชี้ตัวถูกต้องทุกคนในเช้าวันถัดมาเจ้าหน้าที่ตำรวจร่วมมือกับพันตำรวจตรีสล่างบุญนาคและร้อยตำรวจโทเฉลิมชัยลิ้วเฉลิมวงศ์นำตัวนิพนธ์ไปอำเภอหาดใหญ่เพื่อค้นหาทองของกลางหลังจากเขาสารภาพว่านำทองไปขายที่ร้านเค้งเอ็กหลีที่ถนนนิพัฒน์อุทิศสองของนายเกียวอาเกงแซ่เตี่ยวหลังการตรวจสอบพบว่าทองถูกเกียวอาเกงหลอมเป็นทองคำแท่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงยึดไว้เป็นหลักฐานแล้วควบคุมตัวเกียวอาเกงในข้อหารับของโจร สิบสอง สิงหาคมเวลา เจ็ดนาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวทั้งสามไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่ชายหาดหน้าศาลากลางจังหวัดสงขลาโดยใช้เจ้าหน้าที่ตำรวจ สองร้อย นายคอยป้องกันเหตุร้ายแรงโดยมีประชาชนและนักศึกษาประมาณ หนึ่งหมื่น คนมาดูการทำแผนโดยมีนักศึกษากลุ่มหนึ่งได้ตะโกนเรียกร้องให้ประหารชีวิตตลอดเวลาระหว่างการทำแผนทั้งสามมีสีหน้าหวาดกลัวและเคร่งเครียดตลอดเวลาต่อมาหลังจากการทำแผนเสร็จในเวลา เก้านาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงควบคุมตัวทั้งสามกลับไปยังสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองจังหวัดสงขลาซึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจจะสรุปสำนวนการสอบสวนเพื่อนำเสนอต่อหัวหน้าคณะปฏิวัติภายในสัปดาห์หน้า สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า พลตำรวจโทจำรัดมังคลารัตน์เปิดเผยว่าหากได้รับสำนวนการสอบสวนจะรีบตรวจสอบสำนวนโดยเร็วและจะนำเสนอต่อพลตำรวจเอกประเสริฐรุจิวงศ์เพื่อเสนอต่อหัวหน้าคณะปฏิวัติโดยเร็วส่วนพันโทณรงค์กิติขจรเปิดเผยว่าน่าจะให้ประหารชีวิตอย่างไรก็ตามก็ต้องพิจารณาดูสำนวนการสอบสวนเสียก่อน สาม ตุลาคม สองพัน พันห้าร้อยสิบห้า พันตำรวจเอกโคสิตย้ายตัวทั้งสามจากเรือนจำจังหวัดสงขลากลับมายังสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสงขลาตามคำสั่งของจอมพลถนอมกิติขจรโดยพิชาญกับสุทนเงียบขรึมและไม่ค่อยรับประทานอาหารส่วนนิพนธ์ยังร่าเริงและพูดคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าเวรหน้าห้องขังโดยไม่หวาดกลัว สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า จอมพลถนอมกิติขจรออกคำสั่งที่ หกสิบเอ็ดทับสองห้าหนึ่งห้า ให้ประหารชีวิตพิชาญและสุทนกับจำคุกนิพนธ์ ยี่สิบ ปีเนื่องจากนิพนธ์มีอายุเพียง สิบห้า ปีและมีพฤติการไม่ร้ายแรงซึ่งคณะปฏิวัติพิจารณาว่าการกระทำของทั้งสามเป็นการกระทำที่ทารุณโหดร้ายและกระทบกระเทือนขวัญประชาชนเป็นอย่างยิ่งและทั้งสามให้การรับสารภาพเพราะจำนนต่อหลักฐาน สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า เวลา แปดนาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจเบิกตัวพิชาญกับสุทนออกจากห้องขังในสถานีตำรวจภูธรอำเภอเมืองสงขลาระหว่างเบิกตัวทั้งสองบอกเจ้าหน้าที่ตำรวจว่านอนไม่หลับทั้งคืนเพราะสังหรณ์ใจว่าจะถูกประหารชีวิตและฝันเห็นแม่ของตนตอนใกล้รุ่งหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนำตัวทั้งสองขึ้นไปพิมพ์ลายนิ้วมือที่ชั้นสองของสถานีตำรวจจากนั้นให้เขียนจดหมายและทำพินัยกรรมทั้งสองไม่ทำพินัยกรรมเนื่องจากไม่มีทรัพย์สินสุทนปฏิเสธที่จะเขียนจดหมายส่วนพิชาญเขียนจดหมายถึงแม่โดยมีใจความว่าลูกกราบขอรับผิดโทษที่ลูกได้รับก็เพราะลูกเป็นผู้ก่อขึ้นเองถ้าชาติหน้ามีจริงลูกขอเกิดเป็นลูกของคุณพ่อคุณแม่อีกหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ตำรวจนิมนต์พระมหาวิเชียรโมลีมาเทศนาธรรมให้ทั้งสองฟังในเรื่องกฎแห่งกรรมพระเถระได้มอบผ้าไตรจำนวนหนึ่งผืนและเงินสดจำนวนหนึ่งร้อยบาทที่สุรินทร์ฝากมากับพระให้พิชาญติดกันเทศพร้อมกับฝากจดหมายให้พิชาญโดยมีใจความว่าพ่อและแม่ได้อบรมสั่งสอนลูกเป็นอย่างดีแต่ลูกไม่เชื่อฟังพ่อแม่ประพฤติตนเสียหายจึงขอให้ลูกรับกรรมที่กระทำขึ้นหลังจากเทศจบพิชาญได้ถวายผ้าไตรและเงินติดกันเทศให้กับพระมหาวิเชียรหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ยกอาหารมื้อสุดท้ายมาให้ทั้งสองรับประทานโดยประกอบด้วยข้าวแกงเขียวหวานไก่และไข่พะโล้ซึ่งทั้งสองรับประทานอาหารเพียงครึ่งจานหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่ถามความสมัครใจที่จะบริจาคดวงตาแต่ทั้งสองปฏิเสธทั้งสองยอมรับกับพันตำรวจเอกพยูนสุขนันท์ว่าก่อเหตุข่มขืนมานับไม่ถ้วนระหว่างนั้นพิชาญขอร้องเพลงเนื่องจากเขาร้องเพลงเก่งแต่เจ้าหน้าที่ไม่อนุญาตในเวลา เก้านาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมตัวทั้งสองไปขึ้นรถเพื่อไปยังชายหาดหน้าศาลากลางจังหวัดสงขลาแหลมสมิหลา ระหว่างทั้งสองลงจากบันไดสถานีตำรวจครูสาวจากโรงเรียนมหาวชิราวุธที่มามุงดูได้ตะโกนถามว่าไปฆ่าเขาทำไมที่ชานเขาอ่อนและร้องไห้ออกมาส่วนสุทนมีอาการปกติไม่ได้หวาดกลัวเมื่อรถไปถึงชายหาดมีประชาชนมากกว่าหนึ่งแสนคนมารอดูการประหารชีวิตประชาชนที่มาดูการประหารชีวิตได้กรูกันเข้ามาในเขตที่เจ้าหน้าที่กั้นไว้ทำให้มีประชาชนได้รับบาดเจ็บจากการโดนเหยียบจำนวนเจ็ดคนและตกจากต้นสนบาดเจ็บหลายคนพันตำรวจเอกอัมพรจิตปฏิมาอ่านคำสั่งประหารชีวิตให้ทั้งสองฝั่งจากนั้นเจ้าหน้าที่นำผ้าขาวผูกตาแล้วนำตัวทั้งสองเข้าหลักประหารซึ่งมีผ้าสีขาวกั้นสามด้านเปิดด้านหลังและถูกประหารชีวิตเมื่อเวลา สิบนาฬิกาสิบนาทีโดยเพชฌฆาตห้าคนใช้กระสุนคนละยี่สิบห้านัดหลังจากประหารชีวิตประชาชนที่มาดูการประหารชีวิตได้กรูฝ่าเจ้าหน้าที่ตำรวจที่ยืนกั้นอยู่เพื่อดูศพทั้งสองทำให้มีประชาชนถูกเหยียบและตกจากต้นสนได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากและปรำพิธีที่จรัญสิทธิพงศ์ผู้ว่าราชการจังหวัดนั่งอยู่พังทลายลงเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงยกเลิกการยิงชุดที่สองหลังจากเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนได้นายแพทย์บุรพาจันหสูตรได้เข้าไปตรวจสอบร่างของทั้งสองและแจ้งว่าเสียชีวิตแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจจึงนำศพของทั้งสองลงจากหลักประหารจากนั้นนำศพไปยังโรงพยาบาลสงขลาเพื่อพิมพ์ลายนิ้วมือต่อมาสุรินทร์และเจียนได้รับศพทั้งสองไปบำเพ็ญกุศลที่วัดชัยมงคล